ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Pattaya ค่ะ อยู่กันแนนค่ะ ฮัลโหลหน่อยอะแล้วก็ปรินซ์ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะ ไปหาที่เล่น Surf Skate ค่ะ คือแบบว่าเป็น Surfskate ครั้งแรกของเราเลย จะล้มหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Good OC ค่ะ
Good Old Sea Beachfront Cafe ค่ะ
ก็คือร้านนี้ก็คือเราเล่น Surf Skate ได้นะคะ เมื่อกี้เรา search จาก Google ก็เลยขับรถมาที่ร้านนี้นะจ๊ะ
อยู่ตรง Pattaya ใต้นะคะ
ใช่ ร้านสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูว่าจะเล่นเป็นยังไงแนนเล่นเป็นไหมอ่ะ
เล่นได้นิดหน่อย
นี่เล่นนิดหน่อย
แต่เดี๋ยววันนี้จะมาสอนพี่ Birthday นะคะ
นี่เล่นไม่เป็นเลยจ้า เมื่อกี้ไปถ่ายมาหน้าเซ็นทรัลนะจ๊ะ ก็ Skate กระเด็นไปเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปออกกำลังกายหรือไปทำกิจกรรมใดๆ หรือว่าไปเล่นกีฬาเนี่ย Birthday มีตัวช่วยนะคะ เป็นตัวนี้เลย นี่ Primo Active นะคะ 1 กล่องอันนี้ก็คือจะมีทั้งหมด 4 เม็ดนะคะ ทานครั้งละ 1-2 แคปซูลนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการเผาผลาญ จะไป burn แบบในร่างกายนะคะ ให้แบบขับออกมาในรูปแบบเหงื่อนะคะ ทานแล้วเนี่ยไปเล่นกีฬาคือเราก็จะมีเหงื่อออกมากขึ้น ร่างกายก็จะมีการเผาผลาญมีการ burn มากขึ้นนะคะ เทแดนี่นะคะ 1 กล่องก็คือจะมีซองอยู่ข้างในเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ก็แกะได้เลยนะคะ แนะนำให้ทานหลังอาหารเที่ยงนะคะ เป็นตอนมื้อเที่ยงทานเข้าไปอยู่ไม่ได้ทาน 1 เม็ดก่อนนะคะ ง่ายๆเลย นอกจากเผาผลาญเร่งในการ burn แล้วนะคะ จะสามารถดีท็อกลำไส้ช่วยในการขับถ่ายได้ด้วยนะจ๊ะ ดูเขาสิ เจเขาเป๊ะมาก อ่ะ ดูของเรา
ต้อง
อ่ะ
ไถอย่างที่บอกว่า
จ้ะ
วางขา
อ่าฮะ
ตรง นี้
วางขาตรงนี้ อ่ะ
แล้วก็เจ๊เห็นไหมว่ามันจะมีหน้ากับหลัง
อ่าฮะ
อันนี้คือขาหน้าอันนี้คือขาหลัง
อ่าฮะ
เวลาไถก็อย่างที่บอกว่าเอาข้างที่มัน
เออ
ข้างที่เราแบบว่าถนัด
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นฐานได้
ข้างที่เราถนัดแล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งไถกับพื้น
ใช่ก็ไถไป ใช่ถูกเนี้ย
โอเค อ่ะต่อ แล้วก็ถ่ายไป
เสร็จแล้วทีนี้ก็จังหวะก็จะมีจังหวะหนึ่งที่
อ่าฮะ
เราจะ ขึ้น
อ่าฮะ
ทรงตัวอยู่บนบอร์ด
อืม
เพราะฉะนั้น
มันต้องถ่ายไปกี่เท่าไหร่ถึงเอาขาขึ้นอ่ะ
เอาเอาจริงๆคือมันแล้วแต่นะคือบางคนอ่ะก็ถ่ายแค่นี้เดียวก็ขึ้นแล้วเนี่ย
อ่าฮะ อ๋อ อีตรงเนี้ยทำไม่เป็น อย่าว่าไปถึงจุดนี้เลยจุดเอาขาขึ้นยังทำไม่ได้เลย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
แบบหมุนตัวแบบอย่างเงี้ยทำมืออย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอ
ใช่คือ
อ่า
มันเป็นจังหวะ
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าเราแบบขึ้นไปอยู่เฉยๆอ่ะมันก็จะอยู่เฉยๆไงมันก็จะแบบว่านิ่งๆใช่ป่ะ
อ่า อืม อ๋อเออใช่มันก็จะไม่วิ่งใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นคือเอ
เอวต้อง
ว สะโพกต้องมาหมด
อ่าฮะ
เจ๊ต้องลอง
อ่าลองก่อนเอาตัวเองให้ขึ้นเอ้ยต้องข้างไหนนะข้างนี้ มันเป็นเนินไหมเนี่ย แบบนะเราจะขึ้นแล้วนะคะทุกคน ตายแล้วเขินอะไร
เจ๊ต้องค่อยๆถ่ายก่อน
อย่างนี้เหรอ แล้วก็ถ่ายๆนะ
ค่อยๆ ค่อยๆถ่ายไปก่อนครับให้แบบว่ามันรู้สึกว่าชินให้ตัวเองให้สภาพแบบร่างกายเรารู้สึกว่าเออมันชินก่อน
อ่า อ่ะเหรอโอเคงั้นลองถ่ายก่อนนะ
ลองถ่ายก่อนอย่าเพิ่งขึ้นไป และทีเนี้ยคือเห็นปะคือมันจะมี
มันยกเยก
แล้วมันก็จะมีจังหวะ
อ่า อ่า
คือเราอ่ะจะมีจังหวะของเราเอง
อ่ะเกาะหน่อยเฮ้ยมันมีความโยกเยกอ่ะไม่กล้าขึ้น
อืม เห็นปะ แล้วเปลี่ยนมือเปลี่ยนเท้าเปลี่ยนเท้าเปลี่ยนเท้าเท้าหน้า
เออ เป็นยังไงอ่ะ หี
อย่างนั้นแหละ
นี่เหรอ อ่ะ
เท้าหลังให้แบบอยู่กลางอยู่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
เท้าไหนเท้าหลัง
เท้าหลังขึ้นมาอีกนิดนั่นแหละอย่างนี้แหละ
อ่ะ หี ก็ไม่กล้าคือเพราะมันมีความโยกเยกเนี่ย
เนี่ย ใช่คือมันโยกเจ๊แต่ว่ามันจะไม่ล้มเพราะมันมีสี่ล้อ
เออ อ๋อ อ่าฮะ
อ่า
แต่เราจะล้มเองปะ
อ่า ขาหน้า
นี่เหรอ ใส่เนี่ย <laughs> มันหยุดแล้วอะแก
เจ๊เอาจริงปะ
ฮะ
สองไถก็ลงละอันเนี้ย
เหรอ
เจ๊ระวังนะเจ๊ระวังหลัง
กลัว
อ่า ไปช้าๆ
แต่ว่าอันนี้มันบังคับยากนั่นไงปีเดียวได้แล้วนะ
ก้ม
ก้มอีกก้มอีก
แล้วก็ย่อเลย
ย่อเลย ก้ม เออ จับบอร์ดเออ
ทุกคนคะ หลังจากที่ได้ฝึก Surf Skate ครั้งแรกนะคะ เราก็ได้นี่มาจ้ะ นี่ เลือดจ้า เลือดซิบเลย คือครั้งแรกเนอะต้องมีบาดแผลกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เดี๋ยวขอไป ซับเลือดก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นต่อ
Skating, surfing, smoking, working, skating, surfing, drinking, working, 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 skating, surfing, smoking, working, skating, surfing,
หลังจากเล่นแล้วสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
drinking.
เหนื่อยมาก
<laughs> นาย เหนื่อยมากดูหน้าสิโอ้โหเหงื่อแบบ เบิร์นสุดฤทธิ์นะคะ แล้วก็ได้แผลมาตรงนี้
โอ้โห
แล้วก็ตรงขาไหนไหนตรงไหน
แนนี่เต็มมือเลยค่ะ มีทั้งนิ้วขา
ใช่
ศอก
ทุกคนได้แผลนะคะ คนนี้ยังไม่ได้ล้มเลยอะคนเนี้ย เห็นไหมนี่
ต้องลองแล้วปะ
เอ้ยมันต้องล้มสักหน่อยเหรอป้า <laughs> คนอื่นเขาล้มกันหมดแล้วนะ
ไม่ มันก็ต้องใส่อุปกรณ์
อ่ะ
safety ไงเวลาเล่นอะ
ใช่ ใช่นี่คือใส่ทุกอย่างนะ ยกเว้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็โดน อีตรงไม่ใส่เนี่ยแหละโดน <laughs> ทีหลังก็ถ้าใครมือใหม่นะคะ ก็ใส่ safety ไว้ด้วยนะคะ จะได้แบบไม่เป็นแผล นี่ ตอนนี้เราก็ มานั่งแป๊บหนึ่ง เพราะว่า
พักก่อน
พักก่อนเหมือนจะหน้าดำหน้าดำไปแล้วค่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆที่นี่เล่นชิลมาก
ใช
ตอน่เย็นๆคนเยอะมาก
ชิลมาก จริง คนเยอะมากแล้วแบบโอ้โหเจอแม่ยงแม่โยก็มาเล่นนะจ๊ะ
กีฬา
ตอนนี้นะคะเบเดก็มาเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็วันนี้พักอยู่ที่ยูจอมเทียน Pattaya ค่ะ หลังจากที่ไปหกล้มเล่น Surf Skate ครั้งแรกนะคะ ก็ได้แผลมามีตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงขา ล้มแบบจำเบ้าเลยอย่างที่ทุกคนได้ดูกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจก็มาลองเล่นกันได้นะคะ เอาไว้เจอครั้งต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงนี้เอาไว้ด้วยนิดนึงนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย